สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ Rungch ในช่อง Rungch ซี เอช กับเกม World of Tanks ครับผมอ่าไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่ อยู่กับใจคนเรามานานครับผม นี่มาพร้อมกับคำคม เกมนี้ก็เป็นเกมที่บอกตรงๆเลยว่า นานมากแล้วครับผม แต่ก็ยังครองใจผู้เล่นได้อย่างดุเดือดครับผม World of Tanks เนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศเล่นกันอย่างมากมายครับผมผมเองก็ไม่ได้เล่นมานานเนาะ เออพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย โอ้โห กิจกรรมมากมายเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสเอ่ยวันอะไรเอ่ย แล้วก็มีการแบบวอลเลอร์พงวอลเลอร์พาร์ท เออ มีอะไรที่แปลกจริงๆเลย ผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนาะ อ่า กิจกรรมนี่ครับผม ทำคล้ายๆกับอันนี้เลย ปฏิบัติการอะไรพวกนี้รับของรางวัลเติมเงินกันอะไรกัน ก็ให้ โอเคกันไปเลยครับผมตามนั้นร้านค้าเองก็ยังมีสินค้ามาลด เอ่อ มันจะว่าลดก็ลดนะครับผม แต่ค่อนข้างแพงมากๆนะ รถถังแต่ละชนิดนี่ เติมปุ๊บใหญ่ปั๊บ ประมาณนั้น อ่า แต่ของเราไม่เติมครับผม เรายังเป็นสายฟรีอยู่นะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม วันนี้ผมก็จะลองเล่นดูที่ว่าบรรยากาศเนี่ย มันจะเหมือนเดิมไหม เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย กว่าจะจบเกมเกมหนึ่งเนี่ยมันช้ามากๆครับผม ก็คือค่อนข้างใช้เวลานานในการเล่นเนาะ เดี๋ยวดูครับผมว่า วันนี้จะเป็นไง ไปออกรบกันเลย อืม ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยครับเนี่ย รถถังก็ไม่ค่อยพัฒนาเนาะ วันนี้พักผ่อนจากวอลโรบอทก็มาเล่นเกมนี้กันครับผม โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครับผม ใครเล่นเกมนี้เหมือนผมก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม อ่า แล้วก็คอมเมนต์มาแสดงความรู้สึกกันดูที่ว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า อันนี้ผมปรับสุดนะครับผมนี่ปรับสุดหมดเลยนะ เท่าที่เครื่องจะรับไหวครับผม ภาพก็สวยสดงดงามเนาะ ตามเพื่อนไปครับผม อ่า ผม แหม ไม่ค่อยได้เล่นนานครับ บังคับเรื่อยไปเรื่อยมา ก็แต่ที่แน่ๆคือ คนที่เล่น War Robot ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักเกมนี้เนาะ เพราะว่าภาพสวยด้วยอะไรด้วยก็คล้ายๆ War Robot อะไรประมาณนี้ นี่เสียดายนะครับ เกมนี้ถ้าเกิดชวนเพื่อนเล่นได้เยอะๆก็ดีนะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมันชวนเพื่อนเล่นได้แค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าสร้างกองสร้างการแข่งขันขึ้นเองนี่ก็เล่นได้หลายคนเนาะ อ่าเจอศัตรูหนึ่งตัวแล้วครับผม รถถังขนาดสามขีดโอ้โหสองคันใหญ่มาก สามคันเลยครับผม อ่า อุ้ย สี่คันครับผมเพื่อนๆเราไปโดนยิงแล้วครับผม ว่าไงครับ ตรงนี้ดูไม่ถนัดเลยครับผมไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยครับผมตรงนี้ โอ้โห เรานี่รถถังไม่ใช่เล็กๆกันนะเนี่ยลองดูครับมองเห็นไหม สะพานบังลองยิงดู โดนเหมือนกันครับผม โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ โดนอยู่โดนอยู่ อ่ารู้สึกว่ามีคู่ต่อสู้อยู่ตรงนี้อ้าวโดนยิงนะครับผม โอ้ย ยิงครับโอ้โห ข้าศึกถูกยิงผมก็ถูกยิงเหมือนกันครับผม ข้าศึกถอยครับผมโหลด โหลดกระสุนไม่ทันเลยครับผม อ่าเขาก็ยังจ้องเราอยู่ครับผมถอยหลังไกลเลยครับตอนนี้ เพื่อนเราเบียดไปแล้วครับ เรียบร้อยเพื่อนเราแตก มองไม่เห็นครับผม นิดนึง โอ้โดนยิงจากไหนครับ อ้าวคันนี้เขาเห็นเราได้ยังไง ต้องไปแล้วครับผม อื้อหือถากไปเลยครับผม เขาเห็นเราครับแต่เราไม่เห็นเขา อ๋อหือดีเพื่อนช่วยครับผม ไม่งั้นมวยมรณา อะไรประมาณโอ้โหแล้วเพื่อนกันเดสมอลเล่ครับ ยิงไม่โดนอีกโอ้โหนี่แหละครับผม ประสบการณ์การเล่นที่น้อยครับผมเป็นผลทำให้เรายิงไม่โดนเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็ อะไรเอ่ย เข้าร่วมหนึ่งครั้ง เขามีรางวัลแจกเรื่อยๆครับผมเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเนาะ เกมนี้ถ้ามองตรงเลยคือต้องใช้อันนี้อะไรเอ่ยจุดแดงๆขึ้นมา อ๋อรับรางวัล ต้องใช้ความอดทนนิดนึงเลยครับผมเพราะว่า แหมคะนงคะแนนอะไรต่ออะไรนี้ก็ถือว่าได้น้อยเนาะ แต่จับคู่เร็วมากครับผมช่วงนี้ ก็ถือว่าจับคู่เร็วมากเนาะเดี๋ยวนี้เราจะตั้งใจเล่นให้มันดีสักนิดนึงครับผม แม่ ถือว่าการจับคู่อะไรต่ออะไรนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจับคู่แล้วเนี่ยรถถ้าเกิดรถถังเราเล็กเนาะมันก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเล็กๆที่เท่าเทียมกับเราเหมือนกันนะ โอเคเขาบอกเดินหน้า เสียงในเกมเบาไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมขอยัดเร่งขึ้นอีกนิดนึง อ่าประมาณนี้ก็พอเนาะเดี๋ยวมันดังเกินไป เดี๋ยวเขาว่าเสียงพูดผมเบาอีกอะไรอีกอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้ไงรถถังผมใหญ่สุดแต่ดูขีดของคู่ต่อสู้แล้วไปกับเพื่อนดีกว่าครับ เราไม่ค่อยได้เล่นเนาะ โอ้ยสาย ไม่ได้สอบใบขับขี่ครับผม ทหารเกณฑ์ฝึกใหม่ โอ้โหรถถังคันนี้มันดูใหญ่น่ากลัวจังเลยเนี่ยโอ้โห อ้าวเจอคู่ต่อสู้แล้วครับผม ปึ๋งชน ดีนะที่ชนว่าอ้าวเขาเห็นมีคนเห็นเราครับผม โอ้โหเดือดกันยิงเราก็เลื้อยอยู่นั่นแหละครับผมโอ้โหทำไมเลื้อยขนาดนั้น อ้าว ยิงครับตีนตะขาบ แมนครับ ซ้ำอีกหนึ่งทีครับ ถอยก่อนครับผม ใช้เพื่อนเป็นกำบังเป็นดีที่สุดช่วงโหลด เรียบร้อยครับผม สามต่อหนึ่งครับไม่ได้ลุมครับผมแต่เผอิญว่าเออเนาะอ้าวใครยิงเพื่อนเรา ติดครับติดครับ อย่าถอยเบียดผมดิครับผม โอ้โหไปครับ อ๋อไม่ได้เพื่อนเอ้ย ตรงนี้เองครับผมยิง เอาเพื่อนบัง เพื่อนบัง ไม่เห็นครับไม่เห็นครับไปเกาะบังครับเกาะบังครับ ยิงครับผม ยิงไม่เข้า ถอยก่อนครับ ถอยครับถอยครับเขายิงผ่ารูไม่ได้เราโหลดกระสุนก่อน เดี๋ยวตายไวอีกครับผม ไม่ได้ครับบอกยิงไม่เข้า มันเป็นไงถึงยิงไม่เข้า ตอนนี้คู่ต่อสู้เหลือไม่กี่คันครับผม แตกทยอยแตกไปทีละคันสองคันครับ ไปตรงนี้จะดีไหมเนาะ ยิงครับผมโอ้โหเพื่อนบังเปล่าเนี่ย ยิงป้อมปืนเลยครับคราวนี้โอ้ย อ้าว เราชนะซะแล้วครับผมโอ้โหกำลังยิงมันๆกันเลยทีเดียว อือหือโอเคครับผมจบเร็วอย่างนี้ก็มีหลายเกมนี่ครับผมอย่างนี้ อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆคนไหนก็ยังเล่นเกมนี้อยู่หรือว่าเอออยากจะพูดคุยกันก็หรือใครอยากจะมาแบกผมในวันหลังก็ บอกได้ครับผมแต่บอกตรงผมไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยประมาณนี้ครับผม ยังเล่นทีไรก็ยังสนุกนะ ผมก็อยากได้รถถังขั้นต่อไปของผมสักทีครับผมเพราะว่าโอ้โหดูคันนี้ครับ ถึงมันจะเป็นรถถัง วี สอง อะ วี ไอ ไอ อะ จะเรียกว่าไงดีอะ วี สองขีดก็จริงนะครับผมแต่ว่ารูปร่างมันยังดูลุกๆเหมือน เนี่ยครับโอ้โห เหมือนรถเด็กเล่นยังไงพี่กล อยากมีรถถังเท่ๆอย่างเขามั่งครับผมนี่ ไปครับผมเหมือนเดิมคราวนี้เราเล็กสุดครับผม เราก็จะได้เสนอหน้าออกไปเนาะ ฝากชีวิตไว้กับเพื่อนๆนี่ ส้มก่อนครับให้เจอศัตรูก่อน แล้วค่อยว่ากัน อันนั้นเจอแล้วครับผม แป๊บ เมีบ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  อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับผมไม่ใช่ พี ซี เนาะเพื่อนๆเห็นก็คงจะทราบกัน ถ้า พี ซี เนี่ยภาพจะสวยกว่านี้เยอะเลยแหละ เอ๊ะเราเด่นไปหรือเปล่า ไม่น่าเด่นนะ เสียงยิงครับผมกล้องเข้ามาในรูหู เราจะช่วยสนับสนุนเพื่อนยังไงครับ อ่าเห็นเห็นมุมนิดนึงครับเห็นติ่ง อ้าวติด อะไรเนี่ยพ่อคุณเอ้ย อ้าวหูรถถังเกราะแดงแจ๋เลยครับผมแล้วผมจะยิงเขาตรงไหนเอ่ย เพื่อนจะจะบังเลยครับผมลงไปอ๋อล้อครับ ไม่โดน ไม่โดนครับผมยิงล้อโอ้โหมันถอยหน้าถอยหลัง อือหือเพื่อนก็บังครับ ไม่เป็นไรครับอยู่อย่างนี้แหละครับผม ตลอดภัย ข้างหลังก็ยังไหวอยู่ครับ จัดการคันนี้ครับ อือหือคันนี้ขับเก่งครับบอกตรงเลยเขามืออาชีพ นี่ครับ อะไรเนี่ยเราติดอะไรครับ โอ้โหโอ้โหหมุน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  ไม่ใช่เซียนต้องไปเรียนมาใหม่ครับ อ่าเพื่อนเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เราฝากชีวิตไว้กับเพื่อนจริงๆนะ ก็เรียกได้ว่า นี่ครับผมยึดจุดให้มันได้เร็วขึ้นครับ ต่อไปครับ เร็วหน่อยอืกว่าจะได้แต่ละจุดพี่น้องเอ้ยอยากจะยิงก็เขามั่งครับผมผมมายิงนะครับผมเนี่ยไม่ใช่มาโชว์รถ อ้าวตรงนี้มีครับ เอ้ยเขาก็เห็นเราเราก็เห็นเขาเพื่อนบังสนิทเลยครับผมรถถังเขาใหญ่มาก ฮือมองไม่เห็นเลยครับผม โอ้โหแล้วเพื่อนก็ยิงชนิดที่แบบว่าไม่เลี้ยงเลย ศัตรูเหลือหนึ่งเดียวครับผมเกิดการลุมมันเกิดขึ้นสิครับผมงานนี้ ผมพอจะได้ยิงกับเขาสักนัดไหมครับเนี่ย อือหือ โหเห็นเพื่อนแตกนี่ ใจสลายเลยครับผม เขายิงทีเดียวถึงกับแตกเอาไปแล้วครับผม เออหือ โดนแล้วครับผมหนึ่งนัด <laughs> กว่าจะได้แต่ละนัดเนี่ยโอ้โห ลุ้นกันใจแทบขาดเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเล่นอีกสักเกมเนาะ อะไรประมาณนี้ครับผม ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะเปิดเทอมกันแล้วเนาะแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้เพื่อนเนี่ย ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากผมเองก็ยังเล่นเกมเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆเสมอครับ ต่อไปก็จะเป็นเกมอื่นบ้างครับผมเพราะว่าตอนนี้ อีเวนต์ของ War Robot เนี่ยกำลังจะจบลงเนาะก็จะมีอีเวนต์ใหม่ หลายๆเกมก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็โอ้โหกิจกรรมมากมายครับผม ใครชอบเกมไหนก็ดูเกมนั้นเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับผม ใครที่ยังไม่กดติดตามเนาะช่วยกดติดตามกันด้วยครับผมทั้งเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศกันด้วยเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีหรือสปป.ลาวครับผม เป็นเพื่อนกันเนาะ ถึงเวลาลุยกันแล้ว ไม่รู้ใครบอกถึงเวลาลุยกันแล้วนี่ ไปเลยครับผม เราอันดับสองนี่นะ อันดับสองเราไม่ต้องกลัวใครครับผม แม่ภาพทิวทัศน์นี่สวยจริงๆเนาะ ถือว่าใช้ได้เลยครับผม เพื่อนเราแอบตรงนี้ครับผม เราไม่ค่อยได้เล่นครับผมเราไม่ค่อยรู้ว่าอ่าเป้าหมายจะมาตรงไหนก็เห็นแล้ว ตอนนี้เพื่อนเราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วครับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วโอ้โห โอ้โห นี่ครับผม ยิงมาจากไหนไม่ทราบครับผมคงจะเป็นรถถังที่ใหญ่กว่าเราครับผม โอ้โห สองทีถึงกับแตกกันเลยทีเดียวนี่แหละครับ ใครยิงจากไหนไม่รู้โอเคเราดูคนอื่นเล่นก็ได้ครับผมตาสุดท้ายปะโถเอ้ย ไม่น่าเลย แค่ออกไปดูเขาสักหน่อยยังไม่เห็นคู่ต่อสู้อยู่ด้านหน้าเลยครับผมเลสงสัยเรดาร์เราจะไม่ดี เนาะ ดูเพื่อนเล่นแล้วกันครับผมสำหรับเกมนี้ อืมทำอย่างนี้กับเราได้ยังไง นี่ขนาดรถถังผม รู้สึกว่าอยู่อันดับสองเนาะโอ้โหสองทีครับผมบุ้มบุ้มแตกเลย รอยตีนตะขาบก็ยังมีให้เห็นเนาะ ก็ถือว่าสวยงามครับผม นี่ครับผมว่าไงคันนี้โอ้โหนัดเดียวครับผมบุ้ม แตก แม่ เค วี สาม ครับผม อือหือ โหลดเร็วซะด้วยนะครับคันนี้ เนี่ยคันที่เรายิงดูนี่ยิงปุ๊บก็โหลดเร็วด้วยอือหือยิงเน้นๆเลยครับผม อ้าวคุณต่อสู้มาประชิดตัวอย่างนี้ครับผมว่าไง ใหญ่เจอใหญ่ครับ อือหือครึ่งหลอดเลยครับผม เน้นๆกันไปเลยทีเดียวมีเพื่อนมาช่วยคันนี้ไหม ดูจากมินิแมปแล้วก็ มีนะครับนะ่ะ มันจะมีเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆครับผม อือหืออ๋อยิงคันหลัง โอ้โหครับ ว่าไงครับ เรียบร้อยโอ้โห คันเดียวครับเก็บไปแล้วครับผม อ้าวแล้วคันนี้แตกไปตั้งเมื่อไหร่เนี่ย ตอนนี้เราก็สูสีแล้วครับผม อ้าวเจอคันที่ใหญ่ครับผมอีกคันหนึ่งนะครับผม เออโอ้โหยิงหลายนัดครับ คันโน้นไม่รู้รุ่นอะไรอ้าวเรามีเพื่อนมาช่วยสองคันครับผม อือหือตอนนี้สถานการณ์โดยรอบเป็นไงครับผมมีคู่ต่อสู้มาด้านหลังหนึ่งคันครับแต่ดูแล้วโดนยิงไม่น่ากลัวครับผมน่าจะมีคันนี้แหละครับ อือหือยิงกันครับผมเสียง เรียบร้อยครับผมแตกครับผมนัดเดียวเพื่อนเรา ที่ช่วยสนับสนุนคันนี้ก็ถึงกับแตกกันเลยทีเดียวครับผม อ้าวไปไปมาเหลือคันเดียวแล้วตอนนี้ อือยิงไม่เข้าครับ เรียบร้อย ครั้งนี้ทีมเราก็แตกไปเรียบร้อยครับผม ทีมคู่ต่อสู้นี่รุนแรงจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม เอ้ย จบลงด้วยความพ่ายแพ้เนาะแต่ก็ชนะอยู่เรื่อยครับผมเกมนี้ก็ถือว่าชนะไม่ยากเนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูครับผมใครที่ยังไม่เคยเล่นดูคลิปผมก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ